คุณไม่แคร์หรอว่าคุณนิชาจะรู้สึกยังไง เธอจะเสียใจมากแค่ไหน
นิชาไม่เสียใจหรอกค่ะ
คุณนิชา
มาตอนไหนนี่มาตอนนี้ทำไมวะ
เฮ้ยอีเจ๊นี่ ไม่ใช่ว่าจะมาทวงเจ้าบ่าวคืนน่ะ เฮ้ย
ฉันเสียใจที่ตัดสินใจช้าเกินไป ฉันรู้แล้วว่า คนที่ฉันรักก็คือสืบ แต่รู้ว่าคนที่คินรักก็คือเธอ ฉันเอาแต่หลอกตัวเองว่า ฉันกับคินรักกันอยู่ แล้วเอาแต่โทษว่าเป็นเพราะเธอเข้ามา คินถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ขนาดสืบเขายังเข้าข้างเธอเลย ฉันไม่พอใจทุกครั้งที่เธอเข้ามายุ่งวุ่นวายกับทั้งสืบแล้วก็คิน ฉันดูถูกว่าเธอเป็นผู้หญิงหน้าเงิน หวังจับแต่ผู้ชายรวยๆ แต่ที่จริงแล้วเธอเป็นคนดีกว่าที่ฉันคิดไว้นะ ฉันต้องขอบคุณและต้องขอโทษเธอด้วยนะลูกปัด เธอเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉันไว้ ทั้งนั้นที่ฉันทำไม่ดีกับเธอไว้ตั้งมากมาย
ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ ฉันเข้าใจคุณ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่เคยทำให้คุณต้องเสียใจ
นิชา คินก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้นิชาเสียใจแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
นิชาไม่เคยเสียใจที่ได้รักคินนะคะ คินเป็นความผูกพันและเป็นความทรงจำดีๆให้นิชา ยังไงเราก็เพื่อนกันนะคะ
ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะ
ฉันไม่เคยโกรธแกเลยสืบ ฉันรู้ว่าแก หวังดีกับฉัน และนิชาที่สุด
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันว่า
อย่าบอกนะ ว่า
นิดนึง
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
รีบเหรอ
อือหือลงงานแต่งปุ๊บ มั่นปั๊บ
ไวเวอร์
ก็อย่างว่าไว้โลกมันหมุนไวนะจะไปชักช้าอืดอาดมันได้แก่เหนียงยานอย่างข้าแกแม่นวลนะสิ
ใครแก่วะ
อุ้ย
ใครแก่ฮะใครแก่ เชิญแก่เป็นคนเดียวทียาฉันยังสาวอ้ออยู่เลยเห็นเปล่า
จ้าแม่จ๋าจะสาวจะแก่ยังไงก็รักเหมือนเดิมจ้า
นิชากับสืบมั่นกันแซงหน้าคินกับลูกปัดแล้วนะ
โชคดีนะเพื่อน
เดี๋ยวลูกปัด เธอจำได้ไหม ฉันเคยบอกเธอว่า ผมรักคุณนะลูกปัด วันหน้าจะเป็นยังไงอ่ะ ผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ ผมอยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ กับคุณ ผมอยากดูแล อยากอยู่ข้างๆคุณ
แค่ได้มองตา ครั้งเดียวก็รู้